ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้น่าจะอยากเล่นเกมที่อยู่บน พี ซี อยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีคอมกัน เรามีแค่มือถือ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้ วันนี้นะครับผมก็เลยจะนำเกมคอมที่ลงให้บนมือถือ มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยในปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าเกมคอมที่ลงให้บนมือถือเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายที่ลงมาเยอะพอสมควร วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกันว่าจะมีเกมไหนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Left into my right, if you see my face, would you build me up or break me down? You take shots when
สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวผจญภัยแล้วก็บวกผสมแนวแก้ไขปริศนาด้วยเนี่ยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Follow the Meaning นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักสืบที่เราเนี่ยจะต้องมาสืบโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเกาะแห่งหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเมื่อคนเขาไปรักษาแล้วกลับออกมาเนี่ยความทรงจำของคนที่เขาไปรักษานั้นหายไปบางส่วนเราเนี่ยจะต้องเข้าไปสืบแล้วก็หาความจริงจากที่นั่นให้ได้ตัวเกมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสบายตามากๆนะครับเพราะว่าตัวเกมกราฟิกเนี่ยมันเป็นแนวงานอาร์ตมากๆเลยนะครับแล้วก็มีปริศนาให้เราแก้ไขระหว่างทางอีกด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปลองเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรเลยแล้วก็มาอยู่สำหรับเกมภาคต่อนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crashlands ทู นั่นเองนะครับหรือว่าเกมที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดบนดาวแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วย monster นะครับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะเป็นภาคต่อจากเนื้อเรื่องเดิมแต่ว่าตัวเกมเหมือนว่าเราเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ใหม่ที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดกันตัวเกมเป็นโลกแบบ Open World นะครับเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนได้แบบอิสระเลยสามารถ craft ของสามารถสวมใส่ไอเทมสามารถใช้ skill ต่างๆได้เหมือนกันนะครับกราฟิกของตัวเกมในภาคนี้มันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างภาคแรกสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะมีการอัปเกรดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของภารกิจมากมายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันอีกด้วยเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังรับรองระบบจอย controller ได้อีกด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกม Crashlands ในภาคแรกอยู่แล้วอยากเล่นภาคสองต่อก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะตอนนี้มือถือลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเอาล่ะเรามาแนวแอคชั่นกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Prince of Persia Lost Crown นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่อยู่ในซีรีส์ของ Prince of Persia นั่นแหละ แต่ว่าตัวเกมในภาคนี้จะไม่ได้ดำเนินเรื่องในรูปแบบที่เราเนี่ยจะได้เป็นเจ้าชาย แต่ว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นยอดนักรบที่จะไปช่วยเจ้าชายที่โดนลักพาตัวไปนั่นเอง ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่อยู่ในธีมที่เป็นแบบมีความแฟนตาซี แล้วก็เป็นโลกเวทมนต์หน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการต่อสู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการ parry การเก็บเกียรติถ้าไม่ตายหรือว่าการตี combo บนอากาศเราเนี่ยก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันอาวุธเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธตีไกลหรือว่าอาวุธตีใกล้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยชื่นชอบแบบไหน แต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนั่นเองตัวเกมนะครับนอกเหนือจากการต่อสู้แล้วตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของไอเทมที่จะมาช่วยเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครของเราได้อีกด้วย ในเรื่องของงานภาพของตัวเกมนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลองเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมผ่อนคลายหรือว่าเกมแนวสไตล์จีบหนุ่มกันบ้างนะก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า Love in an Enchanted Realm นั่นเองนะครับสำหรับซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นเกมจีบหนุ่มที่เป็นธีมแนวต่างโลกนะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสุดยอดหญิงสาว healer นะครับที่ต้องหาหนทางกลับบ้านให้ได้ แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจไปเรื่อยๆ ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะครับเรามีปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้หนุ่มๆที่เราเนี่ยจะต้องพาไปด้วยกันนั่นแหละนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะต้องสานสัมพันธ์บทสนทนาต่างๆ กับหนุ่มที่เราชื่นชอบก็ได้เหมือนกัน การเลือกของเราจะส่งผลต่อท้ายเกมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่แบบชื่นชอบเล่นเกมแนวจีบหนุ่มด้วยนะครับแล้วก็บวกผสมแนวเกมที่เป็นแนว turn-based ด้วยเนี่ยเกมนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีผสมแนว turn-based เข้ามาให้เราได้เล่นเพิ่มเติมอีกด้วยนอกเหนือเกมจีบหนุ่มธรรมดา ในเรื่องของงานภาพกราฟิกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นงานภาพที่ค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลย เกมแนวสยองขวัญกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Saihate Station นั่นเองสำหรับเจ้าตัวเกม Saihate Station เนี่ยจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสองหนุ่มวัยทำงานกำลังจะกลับบ้านแต่ว่าเผลอหลับไปก่อนในรถไฟ แล้วตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ว่าก็ยังอยู่ในรถไฟเหมือนเดิม ก็รู้สึกว่ามันแปลกไปจากเดิมนะครับเขาเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะมีความผสมผสานเกมแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวพันทางด้านอารมณ์ของตัวละครด้วยนะครับเพราะว่าสองตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไป เราเนี่ยจะต้องพึ่งพากันและกัน อารมณ์ของตัวเกมนี้จะส่งผลต่อฉากจบด้วยเหมือนกัน ว่าจะจบแบบไหนให้มันดีที่สุดนั่นเองนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนว Pixel Art นะท่านผู้ชมมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถไปลองเล่นกันได้นั่นเองนะฮะเกมแนวเนื้อเรื่องกันอยู่นะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็กราฟิกแบบงาน art อีกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Sunset Hill นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Sunset Hill เนี่ยจะเป็นเกมผจญภัยแก้ไขปริศนาสไตล์เนื้อเรื่องเป็นแบบ Click and Point ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นน้องสุนัขที่มีชื่อว่านิโกะนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตทหารผ่านศึกที่เขาเนี่ยผันตัวมาเป็นนักเขียนนิยาย ตัวนิโกะเองเนี่ยที่เขาปลดประจำการแล้วนะครับเขาก็ตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะออกเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนๆของเขาที่กระจัดกระจายไปตามเมืองต่างๆ ซึ่งในการเดินทางของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่รำลึกความหลัง แต่ว่าเราเนี่ยได้เจอกับบาดแผลที่เต็มไปด้วยสงครามที่ทั้งชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในทหารนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีการแก้ไขปริศนาระหว่างทางอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์แบบเนื้อเรื่องที่เน้นไว้ดูกันบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Seesaw Lullaby นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์อนิเมะที่จะมีพล็อตเรื่องเกี่ยวกับการข้ามเวลานะที่จะเป็นสองแม่ลูกที่ข้ามเวลาไปเรื่องของอดีตนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่เราเนี่ยจะได้ไปพบเจอกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้มีอะไรให้เราได้ทำเยอะเน้นการดูการฟังแล้วก็การอ่านของตัวเกมนะเพราะว่าตัวเกมมันเป็นแนวเนื้อเรื่องมีการพากย์เสียงให้เราดูแล้วก็มีซับให้เราได้อ่านกันระหว่างการเล่นนั่นเองนะครับในเรื่องของการพากย์ก็เป็นแนวสไตล์อนิเมะเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าไปลองอ่านเกมนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะเกมแนวสไตล์ผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Coromon สำหรับเจ้าตัวเกม Coromon เนี่ยจะเป็นเกมที่บผสมหลายๆเกมเข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเกม Stardew หรือว่าเกม Pokemon เข้าไป ซึ่งตัวเกม Coromon เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์คล้ายๆตัวของเกมที่พูดไปเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการจับ monster ที่เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้ monster ก็ยังสามารถต่อสู้กับตัวของ monster อื่นๆได้ด้วยเหมือนกันเป็นรูปแบบแนวสไตล์ Turn Based monster ของเราเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปทำฟาร์มได้ด้วยเหมือนกันนะช่วยเราทำฟาร์มได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวเกมนี้มันจะมีบทผสมแนวทำฟาร์มได้ด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถปลูกผักทำฟาร์มได้ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะปลูกกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบกลางวันกลางคืนเปลี่ยนแปลงวันและเวลาได้ด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของกราฟิกภายในตัวเกมนะครับกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกแนวสไตล์ Pixel Art เลยมือถือสเปคต่ำเนี่ยเล่นได้แน่นอนเลยนั่นเองนะครับนอกเหนือจากการปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็จะมีการทำอาหารตกปลาขุดแร่ก็มีเหมือนกันนั่นเอง เพื่อนคนไหนที่อยากจะไปล่าสัตว์ในทวีปอเมริกากันบ้าง ต้องลองเกมนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Way of the Hunter Wild อเมริกานั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะมีหลากหลายโซนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในโซนยุโรปเอง หรือว่าโซนอเมริกาเขาก็มีให้เล่น ซึ่งแต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะแบ่งโซนกันไปเนาะว่าภาคนี้จะให้ล่าสัตว์ตรงไหน แต่ว่าภาคที่ผมแนะนำไปเนี่ยจะเป็นภาคในทวีปอเมริกาเหนือนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ไปผจญภัยในโลก ของโซนอเมริกาเลยหรือว่า ยู เอส เอ ได้เลย ซึ่งภูมิภาคของประเทศนี้เนี่ยเขาก็จะมีภูเขาหญ้าเขียวขจีให้เราได้ไปล่าสัตว์กันเยอะพอสมควรแล้วก็สัตว์ภายในเกมเนี่ยก็มีเยอะนะไม่ว่าจะเป็นหมีกวางหมีดำหรือว่าจะเป็นในเรื่องของหมาป่าก็ยังมีให้เราได้ไปล่ากันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีอิงความสมจริงระดับหนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ชอบเกมที่มันยืดเยื้อจนเกินไปเกมนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้มันค่อนข้างจะอิงความสมจริงตรงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องค่อยๆหาสัตว์ทีละนิดทีละนิดไม่ว่าจะเป็นการแกะรอยหรือว่าการดูสิ่งต่างๆว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความยากด้วยในการยิงของตัวเกมเนี่ยมีระบบฟิสิกส์เข้ามาร่วมด้วยก็คือมันจะมีการย้อยของกระสุนมีแรงลมที่ทำให้กระสุนของเราเนี่ยเปลี่ยนทิศทางได้เราเนี่ยจะต้องพยายามเล็งดีๆอีกด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยนอกเหนือจากการยิงแล้วตัวเกมก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้เลือกใช้งานกันมีอุปกรณ์แต่งปืนเพิ่มความสามารถให้แก่ปืนแล้วก็รวมไปถึงรถที่เราเนี่ยสามารถใช้ขับได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ย map มันค่อนข้างใหญ่นะ Open World มากๆเลยนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นของตัวเกมจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะท่านผู้ชมก็เข้าไปดูกันได้นั่นเอง เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวการ์ดกันบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Mutant Genesis นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Mutant Genesis เนี่ยจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ ที่เราเนี่ยจะต้องนำเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาต่อสู้กันในสนามที่เป็น arena ขนาดใหญ่ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบสู้กับผู้เล่นเนาะหนึ่งวีหนึ่งก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะสู้กับบอทก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบไหน ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการให้เราได้สะสมกันเยอะพอสมควร ซึ่งการ์ดเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเผ่าพันธุ์อีกนะครับว่าแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ยมันมีความสามารถแบบไหนนะครับ จะเป็นสายนักรบ สายเวทมนต์ สายโจมตีก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกตัวไหน ให้สอดคล้องกับตัวละคร ให้สอดคล้องกับสไตล์รูปแบบการเล่นของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็งานภาพของตัวเกมนี้ค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี ระดับหนึ่งมันมีความผสมแนว art หน่อยๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองนะครับ เข้าไปลองก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับก็ยังสามารถเล่น cross platform กันได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า พี ซี ก็สามารถเล่นร่วมกันได้นะฮะเกมแนวสไตล์น่ารักกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่าชินจังชิโร่ and โครทาวนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหนูน้อยชินจังที่ย้ายมาอยู่กับตายายบนชนบท เพราะเขาเนี่ยก็ต้องเล่นกับตายายอยู่กับตายายอย่างสนุกสนานมากๆ ตัวเกมนี้เนี่ยจะมีอะไรต่างๆให้เราทำเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเล่นจับนกจับแมลงนะครับในโลกของชินจังเนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะ แต่ว่าตัวเกมนี้มันไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองโซนสองโลกด้วยกันนะครับเพราะว่ามันจะมีโลกที่ชินจังจะต้องทะลุมิติไปอีกนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับกราฟิกภายในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่เคยดูชินจังมาอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องรู้เลยงานภาพก็จะมีความน่า รักพอสมควรเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นหนูชินจังในชนบทอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เกมแนวปกป้องฐานกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Throne for a Little Kingdom นั่นเองสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นกษัตริย์ในอาณาจักรเล็กๆที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องเมืองจากเหล่าศัตรูให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองโซนเวลานะครับมันจะมีกลางวันและก็กลางคืน กลางวันเนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องสร้างอาณาจักรของเราให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราเนี่ยจะได้มีทรัพยากรไปต่อสู้ในช่วงเวลากลางคืนนะเพราะว่าศัตรูของตัวเกมนี้จะบุกมาตอนเวลากลางคืน ตัวเกมเนี่ยมันก็มีอะไรต่างๆให้เราได้สร้างกันนะครับเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการสร้างหมู่บ้านต่างๆ พัฒนาเศรษฐกิจ การสร้างป้อมปราการ การสร้างค่ายทหารเพื่อเอามาช่วยต่อสู้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะไม่ได้แค่ส่งทหารไปเท่านั้น เราเนี่ยยังสามารถส่งตัวของเราเองไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่นะครับไม่ต้องปล่อยให้มันเล่นเอง เราเนี่ยสามารถลงไปเล่นกับ เอ็น พี ซี ได้เหมือนกัน ในเรื่องของกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะมีความเป็น polygon หน่อยๆนะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์ดับเพลิงอยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมดับเพลิงที่มาจาก พี ซี อยู่เนี่ยนะครับต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า The Attack Squad นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่จะจำลองว่าเราเนี่ยได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เราเนี่ยจะต้องไปช่วยเหลือคนในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยไฟไหม้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอิสระให้กับผู้เล่นพอสมควรในการตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยคนอย่างไร ตัวเกมเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้งานกันเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชะแลงตัวงัด หรือว่าตัวที่จะช่วยคนออกมาจากที่มันให้ได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของภารกิจที่ค่อนข้างจะมีความยากพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟไหม้บ้าน หรือว่าจะเป็นไฟไหม้ตึกก็มีเหมือนกันเราเนี่ยจะต้องคอยช่วยเหลือให้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็งานภาพของตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นงานภาพที่สวยพอสมควร และภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนวสไตล์สยองขวัญกันบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า White Day นั่นเองนะครับสำหรับ White Day เนี่ยจะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับความสยองขวัญในโรงเรียนนะครับแห่งหนึ่งซึ่งจะมีเรื่องราวประมาณว่าจะมีเด็กชายคนหนึ่งเพิ่งย้ายโรงเรียนกลับมา แล้วเขาเนี่ยก็จะเอาของไปเซอร์ไพรส์เพื่อนในวันพรุ่งนี้ แต่เขาเนี่ยจะเอาไปไว้ในตอนคืนก่อน เมื่อเขาเนี่ยลักลอบเข้าไปเสร็จใช่ไหมเขาเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆ ก็ไม่สามารถออกมาได้ เขาเนี่ยก็ต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ ซึ่งในการหาทางออกนั้นเขาเนี่ยก็จะได้พบเจอกับเหล่าเพื่อนๆที่มาติดในโรงเรียนแห่งนั้นอยู่ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีเพื่อนๆของเขาเยอะแยะมากมายที่ เราเนี่ยจะต้องเลือกนะครับ เพราะว่าการเลือกของตัวเกมนี้จะส่งผลต่อฉากจบภายในตัวเกมนะครับ เพราะว่าฉากจบของตัวเกมนี้มีเยอะมากมายให้เราได้ไปดูกันอีกด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีความผสมผสานแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยเหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นนะ ก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ ในเรื่องของกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ภาพมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนว roguelite กันบ้าง แล้วก็เป็นเกมแนว roguelite ที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า เอ เค Show Rock นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว เอ เค Show Rock เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสัตว์ต่างๆ ที่จะออกเดินหน้าต่อสู้กับสัตว์ต่างๆ เพื่อเก็บทรัพยากรต่างๆ มาอัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่แบบจะเน้นการแบบเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ด่านในภายในตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นด่านแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเราตายเนี่ยเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ แล้วก็อาวุธภายในตัวเกมนี้นะครับก็จะมีให้เราได้เลือกใช้งานกันเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปืน ลูกซอง sniper ปืนเลเซอร์ หรือว่าจะเป็นปืน อาร์ พี จี ก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะพอสมควร แล้วก็นอกเหนือจากการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ต่างๆแล้วนะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงได้ด้วยเหมือนกันเพื่อช่วยเราในการต่อสู้กับบอสได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมก็จะมีระบบการทำอาหารได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องของกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่เป็นแนว Pixel Art มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เป็นภาพมองมุมสูงในการต่อสู้อีกด้วยเหมือนกันเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเกมนี้อยู่ ก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะอ่ะนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับว่าเกมคอมลงมือถือนะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม